Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Grace Apinpitcha
เป็นพิชา
วันนี้นะคะหนูก็มีของมารีวิว นั่นก็คือ
จอลลี่แบร์ซุป่เปอร์ชู
ใช ค่ะ Super Sour นะคะก็
เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้
จะเป็นแบบว่า อันเนี้ยนะคะ ก็มีขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นราคาเท่าไหร่คะป๊าป๊า
11
5 บาทหรือ10 บาทเนี่ยค่ะ
5 บาทมั้ง
10 บาท5 บาท10 บาทเองเหรอ อ่ะ ก็
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้อินดีนะอ่ะ ตรงไหนนะ จอลลี่แบร์ จอลลี่แบร์10 บาทค่ะ Super Sour
10 บาทนะคะ อันนี้ก็แบบว่าราคาถูกมากๆเลย ก็สามารถไปลองซื้อกินได้ แต่อันนี้คือครั้งแรกที่หนูจะได้มาลองอันนี้นะคะ เอาจริงๆมันก็มีขายในเซเว่นสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่หนูเพิ่งจะมาลองวันนี้นะคะ เพราะว่าแบบว่า
ถ้าเพิ่งรู้
มันน่ากินอ่ะ มันน่ากินตอนแรกยังไม่กิน
Super Sour นี่มันคือทายที่มันจะเป็นรสอะไร
แอปเปิลค่ะ เขาเขียนอยู่ตรงนี้เป็น
มันน่าจะ มันจะ เปรี้ยวมาก เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวมากๆ แล้วก็เขาบอกว่านี่นะคะ
sour แปลว่าเปรี้ยว
เป็นรสกีวีแอปเปิลแล้วก็มีเหมือนเลมอน
ใช่เลมอน
มั้งนะคะ ใช่ นี่มะนาวค่ะนี่เขาเขียน
แกะเร็วๆแกะเร็ว
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ อยากรู้จังเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อ่ะ แกะเลยนะ มันจะเปรี้ยวแค่ไหน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราได้ถึงเวลาชิมนะ เดี๋ยวแกะ แกะเลยนะคะ
แต่มันแตกไปแล้วอะ
นี่ ชี
ฉีกง่ายไหม
อุ้ย ข้างในนึกว่าจะเป็นสีเขียวล้วนค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะ มันจะมีหลายสีเลยค่ะ ก็อย่าเพิ่งกาย จะขอ นี่ค่ะ สองสีนี้ออกมาแล้วนะคะ น่าจะขาดอีกสีนึง อยู่ไหนน้องกาย น้องกาย โอ้มีสี ประมาณสองสีนะคะ มีสองสีนั่นเอง ก็จะเป็น สีคล้ายๆแบบว่าอะไรอะ
จะลองชิมแล้วนะ
เหมือน สีแบบออกขาวๆอะค่ะ กับเป็นสีกีวีนะคะสีกีวี
กลิ่นหอมดีนะเนี่ย
นี่เป็นสองสีนี้นะคะ
คิดว่าอันนี้แอปเปิ้ล
น่ากินมากเลย
อันนี้
เจ๊คิดว่าอันนี้แอปเปิลอันนี้น่าจะเป็นแบบ เฮ้ย ไม่รู้อะ
สีเหลืองกีวี
เนาะ อ่ะ ถ้างั้นเรามาลองชิมกันนะคะ หนูจะลองกินสีเขียวเพราะน้องกายบอกว่าสีเหลืองคล้ายๆกีวีนะคะ อันนี้ตามหนูบ้าง
เปรี้ยว
เปรี้ยวมาก ไม่รู้เลยอันไหนกีวีอันไหนแอปเปิลค่ะ
อันนี้แอปเปิ้ล
อ่ะ
อันนี้สีเขียว
จะบอกว่าสีเขียว เปรี้ยวมากเลย
ใช่สีเขียวแอปเปิ้ล
ขนลุกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมสีเหลืองบ้าง เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเท่าอันนั้นแต่ก็เปรี้ยว
ไป
สีเหลืองอร่อยกว่าค่ะสีเขียวมัน
อร่อยไหม
สีเขียวมันเกินไปอ่ะ
เอาพ่ออินกินบ้างไหน เปรี้ยวไหมสรุป
เปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่
โอ้โห
ยา
เอายังเหรอ
ไม่รู้เลยอ่ะอันไหนกีวีอันไหนแอปเปิ้ล
อือหือ
สีเขียวเปรี้ยวกว่าป๊าป๊า
อือหือ คือชอบจอลลี่แบร์แบบเดิมมากกว่าเลยอ่ะ
มันเปรี้ยวมากค่ะ
ก็สนุกสนุกดี
อ่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าได้ลองแบบใหม่นะคะถ้าใครอยากกินนะคะก็ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคา10 บาทนะคะ ก็โอเคอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย